บนเวทีได้เลยนะครับอำนวยการฝึกสอนโดยนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านพรหมสอนคำเนตรนะครับ
ขาประจำมาแล้วนะคะคนนี้เขาสร้างสีสันเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงจากวัดกลางด้วยครับผม
เนี่ยต้องจับตาดูคนนี้นะคะสาวเกาหลีเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอคะเนี่ย
คนนั้นก็ใช่ย่อยนะครับฝั่งนู้น
อ๋อเกาหลีเขาไม่ไว้ผมเลยนะคะ
เขามาคู่กันนะครับเขามาคู่กันตลอด
หมดแล้วเหรอคะนักแสดงหมดแล้วยังลูกมี6 คนเหรอคะลูก6 คนหนูเลื่อนเวทีเข้ามาอีกก็ได้
หนูระวังตกนะลูกเพราะตรงนี้มันเป็นปล่องนะลูกมันเป็นปล่อง
ระวัง เอาตรงกลางเวทีตรงกลางเวที หนูเธอไปจะได้เห็นครบทุกผู้ทุกนาง
อย่าถอยหลังเยอะนะลูกมันสิตกปล่อง
ทั้งหมดแล้วตรงสวัสดีค่ะเอ๊ะสวัสดีค่ะภาษาเกาหลีเขาว่ายังไงอาจารย์ชัยยุทธ
จากไหนนอกมาตอนนี้เนาะ
เขาว่ายังไงลูกสวัสดีค่ะเกาหลีเขาว่ายังไงลูกเฮ้
พูดจะว่าบอกฮากันเขาบอกจากไหนอะนะ
พูดเป็นภาษาเยอะก็ได้นะ
สวัสดีครับเป็นไม่ได้ก็เอาสลองเฮโยเลยลูก
ไหนสวัสดีครับเป็นภาษาเยอะสิลูก สวัสดีค่ะโอ้สวัสดีค่ะทับศัพท์ สวัสดีค่ะทับศัพท์เลยนะคะพร้อมแล้วนะคะให้กำลังใจสาวเกาหลีพร้อมหรือยังคะเครื่องเสียงพร้อมแล้วปล่อยเลยนะคะ จับตาดูสาวเกาหลีนะคะแฟชั่นใหม่นะคะเกาหลีเมืองร้อนนะคะเขาจะไม่ไว้ผมยาวนะคะทรงนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยมนะคะแล้วก็แต่งกายแบบนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะเสื้อขาวกระโปรงดำกางเกงดำนะคะแล้วก็คาดด้วย สีขาวอีกเหมือนกันนะคะไม่รู้จะคาดทำไมเพราะมันก็ขาวทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย